สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทิพย์เกสรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ กับหัวข้อที่ว่าค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับนะคะ เราก็มาลุ้นพลังงานแรนดอมกันดีกว่านะ บางครั้งก็รู้สึกตื่นเต้นดีเนาะว่าแรนดอมนี้จะใช่คนที่คุณกำลังนึกถึงไหมนะเขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับหรือเปล่า ใครคนนั้นของคุณประมาณนี้ค่ะ แต่ก็มาดูกันค่ะว่า ใครนะคะกำลังคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับนะคะ ในค่ำคืนนี้ ในค่ำคืนนี้นะค่ะโอ้ย ในค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เราไปดูพลังงานของเขากันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกของเรานะคะ Six of Swords ค่ะ Six of Swords 8 ไม้เท้า แล้วก็จะเป็น The Devil นะคะ สับไพ่ลุ้นพลังงานไปด้วยกันเนาะ <laughs> อ่ะ แล้วก็จะเป็น Two of Cups ไม่ใช่ นี่เป็น Five of Cups นะคะ แน่นอนค่ะ คนนี้นี่นั่งคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณจน นอนไม่หลับแน่นอน กลางค่ำกลางคืนพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่เลย แล้วก็จะเป็น Six of Cups นะคะ แล้วก็จะเป็น Ten of Wands คนที่คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับเนี่ยบ่งบอกว่า Six of Swords เนี่ยเขาได้ออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะคะ หันหลังให้กับคุณไป เมื่อถามว่านานแล้วหรือยัง 6 วัน 6 สัปดาห์ 6 เดือน นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขึ้นไปนะคะ จะเป็น 6 วันก็ได้ 6 สัปดาห์ก็ได้ 6 เดือนก็ได้ เขาได้หันหลังให้คุณไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่มองว่าน่าจะประมาณสัก 6 เดือนเนาะ 6 สัปดาห์ก็ได้ 6 เดือนก็ได้นะคะ แล้วก็มองว่า ทำไมเขาถึงได้หันหลังให้กับคุณไป เหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยมีเป้าหมายชีวิตใหม่ๆ มีเป้าหมายชีวิตเยอะแยะไปหมดเลย มีความหวัง มีความฝัน มีแบบ คือชีวิตมันมีแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้วก็อยากที่จะไปสัมผัสอะไรใหม่ๆนะคะ เขาคนนั้นของคุณเนี่ย มันจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม แล้วก็ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูและมีพลังงานของชาวราศีมังกรด้วย มีพลังงานของธาตุจริงๆมาทั้ง4ธาตุเลยนะ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดิน แต่ว่าพลังงานของราศีมังกรเนี่ยขึ้นมาโดดเด่น คือมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะบอกว่า เขาลุ่มหลงอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเลยนะในตอนนี้ที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจหันหลังให้กับคุณไปเนี่ย แล้วก็ไปไกลด้วยนะ มีเรื่องบางเรื่องที่ยั่วยวน มีเรื่องบางเรื่องที่แบบเหมือนกับว่าลุ่มหลงหลงไหล นะ อยู่ในอาการของ คือเขาเรียกว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ได้โดนของนะ แต่หมายความว่าอาการของคนลุ่มหลงที่เหมือนคนโดนของ เหมือนคนหน้ามืดตามัว เหมือนคนที่แบบว่า มันมีอะไรที่ยั่วยวนเย้ายวนใจมากๆ เลยแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะออกจากชีวิตของคุณไปอย่างเดียวเลยนะคะ เหมือนกับโดนปีศาจร้ายครอบงำอะไรอย่างนั้นนะคะ อันนี้หมายความว่าพูดให้คุณเห็นภาพชัดเจนนะคะ แต่ทำไมไปแล้วเนี่ยถึงแบบว่า ถึงได้มานั่งคิดถึงคุณอยู่ณในตอนนี้ ตอนนี้เกิดอาการโศกเศร้าเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นนะคะ ได้ทำครอบครัวทำความรักนะ ถือว่าเป็นความรักเลยนะไพ่ถ้วยเนี่ยไพ่5ถ้วยนะคะ คือพังทลายลงไป เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยอารมณ์และความรู้สึกเขากำลังสำนึกผิดกำลังแบบคิดถึงคุณอยู่โดดเดี่ยว แล้วก็เดียวดายมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้Six of Cups เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เรามาขยายนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ เราค่อยมาขยายกัน แต่เราพูดถึงตรงนี้ก่อน Six of Cups เนี่ย ไอ้ Six of Coins ขอโทษนะอันนี้ Six of Coins มันเหมือนกับว่า จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเขาว่าอยากที่จะกลับมา แต่พอมันเป็น Six of Coins ปุ๊บเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เชื่อว่าเขาได้รับสิ่งดีๆจากคุณเนี่ยมากมายเลยนะคะ ไม่ว่า เขาจะต้องการอะไร ต้องการความช่วยเหลืออะไร มันเป็นเรื่องที่คุณแบบเขาเรียกว่า support เขาทั้งหมด ชีวิตเขาก็ happy มีความสุขมากๆ แต่ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงเขานะคะ ในตรงนี้ ทำให้เขาเนี่ยออกจากคุณไป กรณีตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าอาจจะเป็นหลายๆกรณีได้นะคะ 1 เขาอาจจะไปมีความรักใหม่ไหม ไปหลงไหลใครไหมได้ หรือเขาอาจจะไปหลงไหลในเรื่องของการพนันได้ไหมก็ได้นะคะ ไปหลงไหลมัวเมากับอะไรที่เขาเรียกว่า สิ่งอบายมุขทั้งปวงก็แล้วกันเนาะ ทำให้เขาเนี่ยได้จากคุณไป เหมือนกับว่าณตอนนั้นคุณเป็นอะไรที่จืดสนิทน่ะไม่มีอะไรที่เร้าใจ ไม่มีอะไรที่แบบมีเป็น passion ที่แบบเขาเรียกว่าดึงดูดหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี passion ไม่มี เขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวมัน คืออารมณ์มันฉุนเฉียว อารมณ์มันหงุดหงิดนะคะ มันบอก คือเขาเรียกว่าบอกให้ตัวเองต้องไปหาสิ่งนั้นนะ แล้วสิ่งนั้นคือ Devil อะเนาะ คือไพ่ปีศาจนะคะ ทีนี้ในสถานการณ์ในตอนนี้เชื่อว่าเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ไม่ได้เหมือนอยู่กับคุณนะ อยู่กับคุณเนี่ย อยากได้อะไรล่ะคะ คุณดูแลเขาได้ดีอะ อันนี้อาจจะไม่ได้มองในเรื่องของการเงินการทอง แต่อาจจะเป็นในเรื่องของการดูแล อยากกินอะไร อยากจะอะไรยังไง คือแบบว่าคุณเนี่ยดูแลเขาเป็นอย่างดี แต่พอเขามาอยู่ณจุดตรงเนี้ย ตอนนี้เกิดความยากลำบากเนาะ 10 ไม้เท้า ทำงานหนัก เหนื่อย แล้วก็รู้สึกเหมือน energy แตกต่างกันเลย จากคนที่อยู่สุขสบายแล้วกลายไปเป็นคนที่แบบแบกรับภาระทำงานหนัก <laughs> เขาเรียกว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก็ไม่รู้สิ มันเป็นอะไรที่หนักมากเลยนะ ทีนี้เราไปขยายตรงนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในความรู้สึกของเขานะคะ ทำไมเขาถึงได้คิดถึงคุณ จริงๆคำตอบมันก็มีแล้วแหละว่าตอนนี้เขากำลังทำงานหนักอยู่มาก แต่ว่าเราไปขยายความรู้สึกของเขาตอนนี้ดีกว่า โอ้ คืออะไรเอ่ย The Tower นะคะ อันนี้เราขยายออกมานะ The Tower เกิดอะไรขึ้นในชีวิต 1 เหรียญ 3 เหรียญนะคะ แล้วก็จะเป็น Page of Wands The Emperor แล้วก็จะเป็น 10 เหรียญ จริงๆแล้ว ในความฝันของเขาเนี่ยเรื่องของ8ไม้เท้าเนี่ยบอกว่าการที่เขาตัดสินใจที่จะจากคุณไปเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมาดึงดูดเขานะ เป็นในเรื่องของคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้วบอกว่า เขาจะได้ไปประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน อาจจะเดินทางไกลนะคะ ไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคนนี้ เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็บ่งบอกว่าจะได้เงินทองเยอะแยะมากมาย ดีกว่าทำงาน ในตรงเนี้ยในประเทศของตัวเองเนี่ย ถ้าไปทำงานที่ประเทศเขานะ โอ้เนี่ยเงินเยอะแยะเลย คุณจะโชคดี มีงานดีๆรออยู่ แบบว่าคือดีมากอะค่ะ ทำให้เขาแบบว่าตัดสินใจที่จะจากคุณไป การจากคุณไปนั้นบางครั้งก็อาจจะเป็น เรียกว่ายังไงเดีย ระหว่างคุณกับเขาอาจจะตกลงกันก็ได้ว่า ไปนะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีความ เขาเรียกว่าตรงนี้อาจจะมีความเข้าใจกันว่า โอเค ปล่อยให้เขาไป คือรั้งเขาไม่อยู่ ห้ามเขาไม่อยู่ อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณเองอาจจะไม่อยากให้เขาไป หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ถ้าไปแล้วมันดีก็ไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่คาดคิดไง สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น มันเป็น Tower ความฝันที่ได้แบบบอกว่า ไปแล้วเนี่ยชีวิตมันดีนะ ดีมากมายเลย จะร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ย มันพังทลายเขา คือมันเหมือนกับว่าเขาทำงานหนักอะ ในตอนนี้ทำงานหนักมากๆ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบคิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ โอเค เกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเรื่องของตรงนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันต่อนะ ความฝันของเขาที่จะได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ มันไม่ได้อย่างนี้หรอ ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจหรอ เหมือนเขาเดินทางไปทำงานต่างประเทศอะคนเนี้ย มีไพ่8ดาบ 8ดาบนะคะ ตอนนี้เขากำลังเจอกับอะไร มีไพ่เดอะซัน แต่ก็มีไพ่เดอะซันนะ แต่ก็ไม่รู้สิว่าไพ่ขยายต่อไปจะเป็นอะไรเนาะ 9ไม้เท้า ขึ้นมา2ใบเลย 8ถ้วย โอ้ 2ดาบ แล้วก็จะเป็นไพ่พระ มันเหมือนกับเมื่อไปถึงณตรงจุดนั้น แล้วก็ไปได้ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ย อะไรที่มันเป็นความ เขาเรียกว่ายังไงดีอะ ความฝัน ความแบบเหมือนกับมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆ มันมีแรงอะ ตอนไปเนี่ยโห มีแรงปรารถนามากๆเลยที่แบบแรงบันดาลใจต้องกลับมา ต้องรวย ต้องนั่น ต้องนี่ อะไรทุกสิ่งทุกๆอย่างเลย พอไปเจอสถานการณ์จริงๆเนี่ย ความฝันนะเนี่ย The Sun แต่ The Sun เนี่ย คุณต้องเข้าใจนะ มันอยู่ท่ามกลาง8ดาบกับ9ไม้เท้า มันไม่ได้ไปเป็นอย่างที่คิด เป็นอย่างที่ฝันเนี่ย แรงบันดาลใจเนี่ย คุณต้องบอกเลยนะว่า ดับมืด ดับวูบไปเลย 8ดาบตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์ในชีวิตในตอนนี้นะคะ มันเหมือนคนที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามข้อกำหนดตกลงเอาไว้ว่า เมื่อไปแล้วงานจะสบาย เงินดี อุ้ยทุกอย่างคือแบบมันเป็นความฝัน มันเป็นคำพูดที่สวยหรูมากเลย จากใครบางคนคนเนี้ย ที่แบบเป็น energy ของเรียกว่าไพ่ปีศาจอะ ที่เข้ามาครอบงำ ผู้ที่เกิดความหลง ผู้ที่เกิดความโลภ อะไรก็แล้วแต่ แล้วทำให้เขาจากคุณไป ตัดสินใจจากคุณไป คำว่าจากไปเนี่ย จะหมายถึงไม่ใช่การเลิกลานะ อาจเป็นการที่ว่า ไปทำงานที่นั่น รอนะ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอเจอสถานการณ์8ดาบเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ ยิ่งถ้าต้องไปเผชิญอยู่ต่างประเทศนะ บางทีเนี่ยวีซ่า พาสปอร์ต หรืออะไรเนี่ย เจ้านายนะคะ คือว่า <coughs> ผู้ประกอบการเนี่ย ที่เขาออกค่าใช้จ่ายให้คุณเนี่ย เขาก็จะเก็บเอาไว้ บางทีคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องกลับมายังไง บางทีมันบอกไม่ถูกนะว่า แล้วเราจะกลับยังไง เราต้องอดทน คือเขาเองเนี่ย น่าจะต้องอดทน ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร ใครก็ช่วยเหลือไม่ได้ จำใจจำยอมที่จะอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ความฝันนั้นมันก็ดับสลายหายไป ในเรื่องของก้าวไม้เท้านี่เป็นอะไรที่ต้อง ก็ต้องลุกขึ้นอะ ลุกขึ้น ลุย ลุกขึ้นสู้ ต่อให้10ไม้เท้า 9ไม้เท้าก็ต้องทำ ต่อให้หนักเหนื่อยยังไงก็ต้องทำ แต่ถามว่าในตอนนี้เขาหนักเขาเหนื่อยขนาดนี้ เขาทำไมอ่ะ เขาก็คือคิดถึงคุณไงคะ <laughs> เขาคิดถึงคุณ กรณีนี้เนี่ย คุณอาจจะเห็นด้วยกับเขาก็ได้ก่อนไป หรือคุณอาจจะไม่เห็นด้วย คุณอาจจะห้ามปรามเขาแล้วก็ได้ก่อนไปนะคะ แต่เขารู้สึกผิดมากๆเลยที่รู้สึกผิดหวัง รู้สึกที่จากคุณมาอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือในกรณี6เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า ก่อนที่เขาจะจากคุณมาเนี่ยอาจจะมีการกู้เงินกู้ทองกู้ เพื่อที่จะได้แบบมาเดินทางไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ทำไงได้อะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ต้องอดทนที่จะต้องทำงานถูกไหมคะ และตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณหนักมากค่ำคืนนี้คิดถึงคุณมากที่สุดนะคะแต่ก็ต้องลุยค่ะหรือว่าเดินหน้าต่อแปดถ้วยออกมาบอกว่าเขาอยากจะ <laughs> เขาไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วเขาอยาก จะหันหลังอยาก จะกลับมาหาคุณอะอยากจะกลับบ้านอยากจะกลับประเทศ คิดถึงคุณหนักมากนะคะไม่อยากสู้ไม่อยากลุยหรอกแต่ว่าเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่เนี่ยค่ะ Two of Swords คือ บางทีเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ให้กับตัวเองได้ว่าจะอยู่หรือว่าอยู่หรือไม่อยู่เพราะว่ามันต้องอยู่อ่ะมันเหมือนกับสถานการณ์เนี้ยจำเป็นที่จะต้องอยู่นะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือว่าไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารใครใครช่วยเหลือได้อะไรได้มันเป็นภาวะจำยอมยิ่งถ้าไปกู้เงินมาไปยืมเงินเขามาเนี่ยเพื่อที่จะเดินทางมาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องแบบตัดสินใจแบบจำยอมที่จะต้องอยู่ ไพ่พระนะคะ Hierophant ขึ้นมาเนี่ยคือตรงนี้ต้องใช้แบบเรียกว่า จาก Devil ขึ้นมานะจากอะไรที่ฮึกเหิมคือแบบว่าต้องได้ต้องสำเร็จไพ่พระขึ้นมาบอกต้องทำใจตรงนี้ต้องทำใจต้องใช้แบบเหมือนกับว่าคงจะเป็นเวรกรรมคงจะ อะไรเดียใช้ธรรมะเข้าข่มจิตข่มใจอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องสงบสติอารมณ์แล้วก็ยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำใจกับมันยอมรับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้อง คือจริงๆก็ต้องใช้ความสงบจิตสงบใจใช้เรื่องของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขานับถือนะคะมาแบบ ขัดเกลาจิตใจมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองอาจจะพูดถึงในเรื่องของ การชดใช้ในเรื่องของกรรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็คิดไปได้ทั้งหมดอะค่ะณตอนนี้นะ โอเคเดี๋ยวมาเปิดไพ่กันต่อนะคะว่าแล้วตอนนี้นะคะ เขา ในตอนนี้เลยเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะSeven of Swords ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะเป็น Seven of Coins ขึ้นมา2ใบเลย Nine of Cups ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็จะเป็น The Hangman ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง Page of Swords คือในตอนนี้ถามว่าเขาเป็นยังไงเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทำงานอะไรบางอย่างที่มัน เหมือนกับเปิดเผย เหมือนอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอะแบบนั้นก็แล้วแต่แบบนั้นก็แล้วกันนะคะเหมือนกับเขาไปอยู่ในประเทศนั้นนะคะมันเป็นการไปอยู่แบบผิดกฎหมายไหมต้องหลบๆซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาเงินนะคะทำงานหาเงินหรือว่าทำงานชดใช้ในเรื่องของการเงินการทองแบบนี้ค่ะแต่จริงๆในตอนนี้เขาอยากกลับมา <laughs> กลับมากเลยนะ Knight of Cup เนี่ยอยากกลับมามากเลยนะตอนนี้คิดถึงคุณมากเลยคือ เอาจริงๆเลยนะตรงนี้เชื่อว่าคุณตอนที่เขาอยู่กับคุณน่ะคุณดูแลเขาดีมาก คือคุณก็เหมือนกับว่าคุณเองก็มีพร้อมนะคุณก็มีอาจจะฐานะอะไรบางอย่างแตกต่างจากเขาก็ได้แล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็อยากที่จะเท่าเทียมคุณก็ได้นะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะมา เหมือนกับ มาทำงานนะห่างไกลจากคุณเนี่ยอันนี้กรณีนี้ต้องบอกเลยนะว่าไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3ไม่ได้เกี่ยวกับการนอกใจหรืออะไรเลยนะเป็นการที่ว่า มันเหมือนกับ อยากจะมาทำงานสร้างฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญว่า มาพบเจอกับความยากลำบากแล้วก็ไม่ได้เป็นไปในแบบที่เขาคาดคิด แล้วตัวคุณเองเชื่อว่าน่าจะมีการคือไม่รู้สิอาจจะสนับสนุนไหมหรืออาจจะเห็นด้วยไหมจริงๆคุณก็คงไม่อยากให้เขามาหรอกนะคะเพราะคุณเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะไรประมาณนี้ก็คงอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆคุณ แบบนี้แหละคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยแต่คุณอาจจะห้ามปรามเขาไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเป็นยังไงเป็นแฮงแมน กลับไม่ได้ ไปไม่ถึงไปถึงค่ะ <laughs> ไปถึงนะแต่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็ แล้วก็ยังกลับไม่ได้ด้วยห้อยหัวตรงเตงอยู่เนี่ยกลับไม่ได้เหมือนผูกติดเหมือนยึดติดอยู่กับตรงนี้ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้กระจ่างต้องทำงานต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเงินแต่ละบาทแต่ละเงินแต่ละที่ว่าจะได้จากการทำงานเนี่ยก็ใช่ว่าจะมากมายอย่างที่หวังเอาไว้นะคะ คือหนักเหนื่อยมาก แต่ในตอนนี้มันเป็นเหมือนกับว่า มันต้องสู้อะ Page of Swords อะ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะน่าจะอายุน้อยกว่าคุณแล้วก็เป็นความดื้อดึงคือนิสัยของเขาเนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าจะมองในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมากเลยนะเป็นคนตัวสูงเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนแบบ แต่มีความเรียกว่ามีความดื้อ <laughs> เด็กถือดาบเนี่ยคือดื้ออยู่แล้วนะมีความดื้อมีความแบบทะเยอทะยานมีความมั่นใจในตัวเองแบบนี้ค่ะมีความมุ่งมั่นมากๆเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทนสู้กับสถานการณ์นี้ไปก่อนเรื่อยๆนะคะทีนี้เราไปดูกันว่า แนวโน้มนะคะจะเป็นยังไงบ้างเขาอะค่ะตัวเขาเองเนี่ย เขาคิดถึงแต่คุณต้องรู้นะว่าหัว topic นี้คือเรามาอ่านพลังงานของเขานะคะคนที่ค่ำคืนนี้คิดถึงคุณมากที่สุดนะคะ เราไปดูแนวโน้มว่าเขาเองเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบนี้ออกมาก็ จัดไปนะคะ มีไพ่ Nine of Cups แนวโน้มของเขาเนาะ Nine of Cups แล้วก็จะเป็นไพ่ Death ไพ่ Death Five of Coins นะคะ ออกมา2ใบอีกแล้ว The Empress Four of Cups ขออีกใบหนึ่ง ออกมา2ใบอีกแล้วอ่ะ2ใบก็2ใบนะคะ แล้วก็จะเป็น9เหรียญเป็น The High Priestess ขอดูใต้ไพ่หน่อยนะ ใต้ไพ่เป็น Six of Wands เอาละไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะเขาในเมื่อเขาตัดสินใจที่จะต้องมาเผชิญนะคะมาเผชิญกับโชคชะตาแต่เขาก็ตั้งใจว่าเขาจะต้องกลับมาด้วยความสำเร็จให้ได้นะคะมันเป็นอะไรที่เขาต้อง ตัดใจปล่อยคุณอันนี้ต้องพูดตามหน้าไพ่เลยนะ ตัดสินใจที่จะปล่อยคุณคือเขารู้แล้วแหละว่าการที่เขามาอยู่ตรงจุดนี้ เขาไม่สามารถที่จะบอกอะไรคุณได้เลยว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่เขาจะมั่งคั่งร่ำรวยเมื่อไหร่เขาจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่เขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรตอนนี้เขาไม่รู้อนาคตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาต้องปล่อยคุณไปก่อนนะคะ Nine of Cups ปล่อยให้คุณคือจริงๆแล้วชีวิตของคุณเนี่ยดีอยู่แล้ว แล้วการที่เขาตอบอะไรคุณไม่ได้เลยเนี่ยเขาก็ต้อง ปล่อยคุณไปแล้วก็ต้องเผชิญกับโชคชะตาแล้วก็ต้องทำความฝันของตัวเองเนี่ยให้สำเร็จเหมือนตัดสินใจแล้วว่าต่อให้หนักให้เหนื่อยแค่ไหนต่อให้ต้องทรมานแค่ไหนต่อให้ต้องคิดถึงคุณมากแค่ไหน ต้องจำใจที่จะต้องยอมรับความจริงในชีวิตนะเพราะว่าก้าวมาถึงตรงนี้แล้ว เดทค่ะคือการ ตัดคุณออกไปก่อนนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะสถานการณ์ของเขาในตอนนี้คือ5เหรียญ เขาไม่มีอะไรเลยในตอนนี้คือเขาสิ้นหวังเขาท้อแท้เขา ต้องเริ่มจากจะบอกว่าเริ่มจาก อะไรดีอะ จะเริ่มจากศูนย์เลยไหมจะเริ่มจากอะไรก็ไม่รู้แค่ตอนนี้เขาแค่จะดูแลตัวเขาเองเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เลยนะคะเพราะ5เหรียญมันคือการขาดแคลนในชีวิตของเขาในตอนนี้คือขาดแคลนต้องจำใจที่จะต้องตัด ออกไปก่อนตัดคุณออกไปก่อน และ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะคือ ค่ำคืนนี้ที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยจนนอนไม่หลับแล้วก็คิดถึงคุณมากที่สุดเนี่ยเขาคิดถึง The Empress คุณคือ The Empress นะคุณคือคนที่สมบูรณ์แบบคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตที่ เขาอาจจะหาคนแบบคุณที่สมบูรณ์แบบคุณเนี่ยไม่ได้อีกแล้วในชีวิตของเขา นี่คือสิ่งที่เขารำลึกถึงคุณแล้วก็กำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆ Four of Cups ตอนนี้เขาไม่ต้องการอะไรเลยในชีวิต อย่ามาพูดเรื่องความสัมพันธ์ อย่ามาพูดว่าใครจะเข้ามาในชีวิตหรือรักครั้งใหม่ ตอนนี้เขาไม่อยากที่จะรับรู้ไม่ต้องการสิ่งใดเลย เพราะตอนนี้เขาแย่มากๆนะคะ Five of Pentacles เขาขาดแคลนเขา เหมือนกับเขามีชีวิตที่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้เนี่ย สถานการณ์ในตอนนี้ถ้าคนคนนี้เขาตัดขาดจากคุณเขาหนึ่งเลยเขาไม่ได้ติดต่อคุณมาเขาบล็อกคุณไป เขาหายไปจากชีวิตของคุณเลยเนี่ยขอให้คุณได้รู้ว่าเขาไม่ได้ไปมีความรักครั้งใหม่นะ แล้วเขาก็ปฏิเสธด้วยคือเหมือนกับว่าตอนนี้ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปมีใครนะคะโอเคไหม คือไม่เอาแล้วไม่มีใครทั้งนั้นในตอนนี้9เหรียญสิ่งที่เขาโฟกัสก็คือ การเงินค่ะ เขาอยากSix of Wands เนี่ยคือความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วเขาก็อยากที่จะร่ำรวยมั่งคั่งอยากจะทำงานตรงนี้ให้มันสำเร็จแม้ว่าจะต้องลุกขึ้นสู้คือต้องจำใจยอมรับกับโชคชะตาในการตัดสินใจของตัวเองเลยว่าจะต้องลุยต้องสู้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ The High Priestess ขอเก็บคุณไว้ในใจได้ไหม ขอเก็บ The Empress คนนี้ไว้ในใจไว้ในความรู้สึกไม่รู้สิว่าจะได้พบได้เจอกันเมื่อไหร่แต่ถ้าหากวันหนึ่งวาสนายังมีวาสนาต่อกันและเขาประสบความสำเร็จในชีวิตวันหนึ่งถ้าเขากลับมาคุณยังคงเป็นใครคนหนึ่งที่รอคอยเขาอยู่นะคะมันก็คงจะดีอันนี้เป็นความคิดของเขานะเพราะในตอนนี้ในค่ำคืนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณมากที่สุดคุณคือคนที่อยู่ในดวงใจของเขาเป็นคนที่ perfect เป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่เขาไม่สามารถจะลืมคุณได้เลยนะคะต่อให้ไม่มีการติดต่อสื่อสารกันต่อให้เขาบล็อกคุณไปต่อให้อะไรก็แล้วแต่นะคะอันนั้นมันเป็นความคิดที่ว่าเขาต้องการปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ เชื่อว่า เขาไม่อยากที่จะรั้งคุณไว้คุณอาจจะเจอใครที่ดีกว่าเขาคุณอาจจะเจอใครที่ใช่กว่าเขาแบบนี้ค่ะแต่ถ้าหากคุณยังรอเขาอยู่นั้นก็ถือว่าเป็นวาสนาถือว่าเป็นความโชคดีของเขานะคะก็หวังว่าเช่นนั้นค่ะเขาเองหวังว่าเช่นนั้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะรายละเอียดลิงก์ไลน์นะคะแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะไปดูกันได้แอดไลน์กันมาได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามารับฟังถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ